สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนั้นยินดีต้อนรับสู่รายการ Kushala HD อีกเช่นเคยนะครับนะในวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับถูกทำมาด่วนมากๆเลยนะครับนะเพราะว่าตัวอย่าง Jurassic World 3 เนี่ยนะครับมันออกมาแล้วนะครับนะพอดีมีคนมาแจ้งเตือนในช่องคอมเมนต์คลิปผมนะครับนะผมก็เลยเอามาแจ้งผมก็เลยเอารีบดูแล้วก็รีบนำมาวิเคราะห์ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวแต่ต้องขอแจ้งเตือนกันก่อนนะครับว่าการมโนในครั้งนี้นะครับอาจจะไม่ละเอียดนักนะครับนะเพราะว่าการมโนเพราะว่าในตัวอย่างเนี้ยหนึ่งเลยในตัวอย่างนี้คือผมไม่มันไม่มีคำบรรยายไทยให้ไง แล้วเผอิญว่าผมเป็นคนอ่อนอังกฤษด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเดามโนอาจจะวิเคราะห์ได้ไม่ค่อยละเอียดนักนะครับและอาจจะมีผิดเยอะพอสมควรเลยนะครับนะแต่ก็ถือซะว่ามาฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับเอาเป็นว่ามาฟังกันเพื่อความบันเทิงฟังแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มกันไปก่อนนะครับนะแล้วถ้าเกิดว่าอยากฟังแบบละเอียดเนี่ยเดี๋ยวก็ไปรอดูช่องอื่นเขา ก็รอฟังช่องอื่นเขาได้นะครับนะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมคิดว่าช่องอื่นนะเขาก็เลยเขาก็พรุ่งนี้เดี๋ยวตัวอย่างแบบนี้ฉบับภาษาไทยมันก็คงจะออกมาแล้วล่ะแล้วว่าตัวอย่างไม่ใช่ฉบับพูดภาษาไทยนะฉบับบรรยายไทยอ่ะมันก็คงจะออกมาแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวพอฉบับบรรยายไทยออกมาเนี่ยผมคิดว่ายูทูบเบอร์หลายช่องเนี่ยเขาก็คงจะเริ่มเอามาวิเคราะห์ให้ฟังแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะสำหรับคนนอนดึกนะครับคืนนี้ก็มาฟังช่องผมแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มกันไปก่อนกันแล้วกันนะครับนะเอาเราโอเคนะครับนะคือที่ผมรีบทำเนี่ยเพราะเดี๋ยวถ้ามีช่องอื่นมาทำก่อนนี้ครับแล้วผมไปทำที่หลังใช่ป่ะเดี๋ยวคนก็จะหาว่าเฮ้ยพี่พี่เมจิกมึงไปก๊อปเขามาหรือเปล่าอันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนหาว่าก๊อปมานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรีบทำก่อนเลยนะครับนะเอาเราโอเคนะครับนะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยก็แล้วกันนะครับนะโดยเปิดเรื่องออกโดยพอเปิดตัวอย่างออกมาเนี่ยนะครับนะเราก็จะเห็นว่า มันจะเป็นการฉายให้เราเห็นเรื่องของการใช้ที่มนุษย์เนี่ยจะต้องอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์นั่นเองนะครับนะซึ่งมันก็ตัวอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างที่ โอเว่น กลุ่มของโอเว่นนะครับกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามฝูงของพาราซอร์แล้วก็เราจะเห็นว่า อะแพกโตซอรัสเนี่ยนะครับนะเดินผ่านฝูงคนเดินผ่านกลุ่มคนที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นั่นเองนะครับนะเอาโอเคครับนะแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมจะรวบรวมแค่เฉพาะฉากที่ผมพอวิเคราะห์ได้มาก็แล้วกันนะครับนะอาจจะไม่ทุกฉากนะโอเคนะไปฉากต่อไปที่ผมเอามาเนี่ยนะครับนะซึ่งฉากนี้นะครับจะเป็นฉากที่เราเห็นบลูนะครับนะและที่สำคัญนะครับบลูนี่นะครับมีลูกด้วยนะครับนะมีลูกด้วยซึ่งจริงๆแล้วรูปที่ว่าบลูเนี่ยจะมีลูกใน Jurassic World 3เนี่ยนะครับนะมันก็ออกมาใน Facebook แล้วล่ะผมก็กะว่าจะทำคลิปตั้งนานแล้วแต่ว่ามันอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าช่วงนี้มันดันเจอเรื่องเศร้าอยู่เรื่องนึงนะครับเลยไม่ค่อยมีอารมณ์ทำคลิปนะ นะแต่ว่าพอ Jurassic World 3 ตัวอย่างพอตัวอย่างมันให้เราเห็นมาแบบเนี้ยผมว่า ก็คงไม่ต้องทำคลิปอันนั้นแล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นก็มาทำตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับเราจะเห็นว่าบลูเนี่ยมีลูกนะครับนะซึ่งมันก็เกิดข้อสงสัยขึ้นมานะครับเฮ้ยเดี๋ยวบลูมันจะมีลูกได้ยังไงนะครับก็ในเมื่ออย่าลืม คืออย่าลืมนะครับว่าใน Jurassic World ภาค2เนี่ยนะครับนะอีไลมิลเนี่ยนะครับนะมันมีจังหวะหนึ่งที่อีไลมิลนะครับจะบอกกับแคลร์ว่าบลูเนี่ยเป็น raptor ตัวสุดท้ายนะครับนะเพราะฉะนั้นก็นั่นหมายความว่าบลูเนี่ยหมายความว่าในโลกนี้นะครับมันเหลือบลูเพียงแค่ตัวเดียวเหลือเวโลซิแรปเตอร์เพียงตัวเดียวนะครับนั่นก็คือบลูนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดสงสัยว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าบลูมีตัวเดียวถ้าบลูมันเหลือตัวเดียวแล้วบลูมันจะมีลูกได้ยังไงไงถูกไหมเพราะยีนบลูเองก็ไม่น่าจะมียีนของสัตว์ที่สามารถสืบพันธุ์ได้โดยที่ไม่อาศัยเพศได้โดยที่ไม่ต้องมีคู่นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิเคราะห์ตรงจุดนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราข้ามตรงจุดนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวตรงจุดนี้เดี๋ยวผมมาทำคลิปวิเคราะห์ให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะเอาโอเคไปเดี๋ยวไปดูกันที่จุดต่อไปกันเลยครับจุดต่อไปนะครับนะเราจะได้เห็นการกลับมาของตัวละครเก่าที่หายหน้าหายตาไปหลายปีนะครับนั่นคือดร.เอลลี่กับดร.อารันแกรนนั่นเองนะครับนะถึงแม้ว่าในจุดนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะยังเห็นใบหน้าของมันไม่ชัดเจนมากนะครับนะแต่ดูจากรูปทรงแล้วนะครับเราก็น่าจะพอเดาได้อย่างชัดเจนนะครับว่านี่มันคือเทอริซิโนซอรัสนั่นเองนะครับนะ เป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่นะครับนะและที่สำคัญนะครับตัวนี้มันมีขนด้วยนะครับนะซึ่งมันผิดจากไดโนเสาร์ของ InGen นะครับเพราะว่าไดโนเสาร์ที่ InGen โคลนขึ้นมาเนี่ยนะครับนะมันจะไม่มีขนนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราลองมาคิดกันดูแล้วว่ามันเป็นไดโนเสาร์จากบริษัทอื่นล่ะ นะคืออย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวออกมาแล้วนะครับว่า ไอ้บริษัทที่มันเคยมาจ้างเนลลี่ให้ไปขโมยตัวอย่างเนี่ยนะครับนะก็จะมาปรากฏตัวใน Jurassic World 3 นี้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าไอ้บริษัท ว่าไดโนเสาร์ที่มีขนทุกตัวในตัวอย่างเนี่ยหมายถึงตัวที่โผล่มาในช่วงยุคเวลาปัจจุบันนะแต่ในอดีตเราไม่นับตัวที่โผล่มาในยุคอดีตนะ คือเป็นไปได้ไหมว่าไดโนเสาร์ตัวที่มีขนที่โผล่มาในช่วงยุคเวลาอดีตไม่ใช่ช่วงยุคเวลาปัจจุบันทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะเป็นของบริษัทที่อาจจะไม่ใช่ของบริษัท InGen แต่เป็นของบริษัทที่เคยจ้างเนลลี่มาขโมยตัวอย่าง นะซึ่งอันนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาของผมนะครับนะเอาเลยครับนะเราไปกันที่จุดต่อไปกันเลยแล้วกันนะ ในจุดนี้เนี่ยนะครับนะเราจะเห็นว่าแคลร์นี่นะครับนะกำลังวิ่งหนี raptor หนึ่งตัวอยู่นั่นเองนะครับนะซึ่งผมดูทรงแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นยูทาแรปเตอร์นะครับนะซึ่งหุ่นของมันหุ่นโมเดลของมันนะภาพหุ่นโมเดลของมันเนี่ยนะครับนะเคยหลุดออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะเพราะฉะและดูจากรูปทรงเนี่ยก็ตรงกันเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเดาว่าไอเนี่ยน่าจะเป็นยูทาแรปเตอร์นะครับตอนแรกนะผมนึกว่าเป็นเวโลซิแรปเตอร์ตัวใหม่หรือเปล่าไงแต่ว่าดูทรงแล้วมันไม่น่าจะใช่นะมันน่าจะเป็นยูทาแรปเตอร์มากกว่านะครับนะเอาล่ะโอเคครับนะและจุดต่อไปก็คือไดโนเสาร์ตัวใหม่อีกหนึ่งตัวครับนั่นก็คือไดโนนิคัสนั่นเองนะครับซึ่งตัวเนี้ย ไดโนนิซึ่งผมเดาว่าตัวนี้น่าจะเป็นไดโนนิคัสนะครับนะและที่สำคัญนะครับตัวนี้ก็มีขนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเดาว่ามันน่าจะเป็นถ้าหากผมฉะนั้นผมเดาว่ามันไม่น่าจะใช่ตัวไดโนเสาร์ของบริษัท InGen หรอกน่าจะเป็นไดโนเสาร์ของ บริษัทอื่น น่าจะเป็นไดโนเสาร์ของบริษัทที่จ้างเนลลี่หรือไม่ก็ บริษัทอื่นนั่นแหละนะคือตอนเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ InGen แล้วนะครับนะที่สามารถผลิตไดโนเสาร์ได้นะครับจริงๆแล้วมันเฉลยมาตั้งแต่ Jurassic Park 1แล้วล่ะว่ามันไม่ได้มีแค่ InGen เท่านั้นที่สามารถผลิตไดโนเสาร์ได้นะครับนะ บริษัทที่จ้างเนลลี่มาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็น่าจะสามารถผลิตไดโนเสาร์ได้เหมือนกันนะครับนะ จุดต่อไปนะครับในฉากนี้เนี่ยนะครับนะเราจะเห็นว่าโอเว่นเนี่ยนะครับนะจะขี่มอเตอร์ไซค์หนีฝูงยูทาแรปเตอร์อยู่นั่นเองนะครับนะแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาไปผนวกกับฉากเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะผมเดาว่าฉากนี้นะครับมันน่าจะอ้าง คือผมเชื่อว่ามันน่าจะอ้างอิงมาจากฉากที่แล้วมานะครับฉากที่แคลร์เนี่ยหนียูทาแรปเตอร์หนึ่งตัวนั่นแหละนะและฉากนี้นะครับนะคือเอาง่ายๆนะฉากนี้กับฉากที่แคลร์เนี่ยกำลังหนีแรปเตอร์อยู่นะครับนะสองฉากนี้มันน่าจะเป็นฉากเดียวกันนั่นเองนะครับนะเพราะดูจากเมืองที่พวกเขาอยู่แล้วเนี่ยนะครับนะคือเมืองที่พวกเขาคือเมืองในสองฉากเนี่ยมันน่าจะเป็นเมืองในเหมือนเป็นเมืองในทะเลทรายอะไรสักอย่างนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเดาว่า ในภาค2นี่นะครับไม่ใช่ในภาค3นี่นะครับอาจจะมี ตัวละครเนี่ยอาจจะต้องไปผจญภัยอยู่หลายเมืองหลายประเทศกันเลยอยู่หลายเมืองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องได้ผจญภัยมากกว่า1เมืองแน่นอนนะครับนะและในฉากนี้นะครับนะพอคุณดูมาเรื่อยๆนะครับนะคุณจะเห็นคาโนทอรัสนะครับกับอะโลซอรัสนะครับเอ้ยเดี๋ยวมันดูทรงแล้วนะครับผมดูทรงแล้วนะครับน่าจะเป็นอะโลซอรัสมากกว่านะแต่ว่าพอดูทรง คืออันนี้ผมยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าจะเป็นว่าไอตัวเนี้ยจะเป็นอะโลซอรัสหรือเจเกโนนะเพราะว่า คือดูตัวมันใหญ่ๆไงแต่รูปทรงมันก็คล้ายอาโลอ่ะมันดูใหญ่ๆยังไงไม่รู้นะครับนะเอาเป็นว่าคือไอตัวเนี้ยผมเดาได้2อย่างเลยนะถ้าไม่ใช่อะโลซอรัสก็น่าจะเป็นเจเกโนโตซอรัสนะครับนะเอาเราโอเคนะครับนะเราก็ไปดูที่จุดต่อไปกันเลยก็แล้วกันนะครับนะ จุดนี้นะครับนะเราจะเห็นนะครับว่าโอเว่นนะครับกำลังนั่งอยู่บนเครื่องบินอยู่นั่นเองนะครับนะแล้วเครื่องบินนะก็ถูกโจมตีโดยบางสิ่งบางอย่างนะครับนะและนั่นก็คือไดโนเสาร์เผ่าปีกขนาดยักษ์นั่นเองนะครับนะนั่นก็คือเควสซันโคแอตลัสนั่นเองนะครับนะหนึ่งในไดโนเสาร์ตัวโปรดของผมนะครับนะโอ้โหตอนแรกนะครับผมนึกว่าแม่งจะมาแค่เฉพาะฉากอดีตนะครับนะแต่สุดท้ายนะครับได้ออกมาในฉากปัจจุบันด้วยโอ้โหนี่ผมนี่สุดยอดเลยนะครับนะโอ้โหแล้วพอดูจากขนาดตัวแล้วเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า what the fuck นะครับ what the fuck ไปเลยนะครับนะตอนแรกนะคือผมนึกว่าตัวมันน่าจะใหญ่กว่ามนุษย์นิดหน่อยไงคือตัวตอนแรกเนี่ยคือผมนึกว่าตัวมันน่าจะใหญ่เท่าเทอราโนดอนเลยนะครับแต่พอดูทรงมารูปขนาดนี้แล้วเนี่ย ตัวมันใหญ่เท่าเครื่องบินอย่างเงี้ยผมว่าตัวแม่งน่าจะใหญ่กว่าคนพอสมควรเลยนะครับ คือป่าวันนี้น่าจะกินคนได้แบบว่าทีเดียวหลายคนทีเดียวสองสามคนเลยนะครับนะเอาล่ะโอเคนะครับนะ <laughs> เอาล่ะโอเคนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับนะที่เราได้เจอเควสซันโคแอตลัสนะครับในฉากนี้นะครับและในฉากนี้นะครับเควสซันโคแอตลัสนะครับเขาก็มีมันก็มีขนด้วยเช่นกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่าในฉากนี้ก็แสดงว่าเควสซันโคแอตลัสเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ไดโนเสาร์ของอินเจนเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นไดโนเสาร์ของ ของบริษัทอื่นเช่นกันนะครับนะคือในตัวอย่างเนี้ยผมเดาว่าไอไดโนเสาร์ตัวที่มีขนเนี่ยน่าจะเป็นไดโนเสาร์จากบริษัทอื่นนะครับนะเอาล่ะโอเคนะครับนะไปถ้าเพราะฉะนั้นเอาล่ะโอเคนะครับนะเราไปกันที่จุดต่อไปกันเลยนะครับนะ จุดนี้นะครับนะเราจะเห็นว่าลูกของบลูเนี่ยกำลังดูซากสัตว์อยู่นั่นเองนะครับ และในช็อตนี้นะครับเราจะเห็นว่าลูกของบลูเนี่ยนะครับมันเหมือนถูกโดนกับดักจับไว้นะครับซึ่งผมเดาว่าไอ้ซากสัตว์อันนี้นะครับมันน่าจะเป็นซากที่นายพรานเนี่ยนะครับนะเอามาวางเพื่อล่อเอามาวางเพื่อล่อนั่นเองนะครับนะ เอามาวางเพื่อล่อให้สัตว์มาติดกับนั่นเองนะครับนะซึ่งผมเดาซึ่ง คือเอาง่ายๆนะไอ้กับดักเนี่ยผมเดาว่านายพรานเนี่ยตั้งใจเอามาล่อเพื่อจับบลูหรือไม่ก็จับลูกของมันนี่แหละนะซึ่งแล้วก็ดูเหมือนว่ากับดักเนี่ยจะใช้ได้ผลซะด้วยนะครับนะเพราะว่าลูกของบลูเนี่ยมาติดกับดักอย่างเห็นได้ชัดกันเลยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับนะเอาเราโอเคครับจุดต่อไปนะครับนะ ในฉากนี้นะครับเราจะเห็นอารันโอเว่นแล้วก็เนซี่นะครับนะสามคนนี้ครับนะกำลังลักลอบเข้ามาในสถานที่ที่ดูเหมือนจะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะซึ่งผมเดาว่าฉากนี้มันน่าจะเป็นฉากจบของเรื่องนะครับนะและถ้าให้ผมเดานะครับนะผมเดาว่าพวกเขาเนี่ย น่าจะมาช่วยบลู น่าจะมาช่วยลูกของบลูนั่นเองนะครับนะ ดูจากฉากที่แล้วมานะครับนะผมเชื่อว่าลูกของบลูเนี่ยน่าจะถูกจับมาไว้ที่แห่งนี้นะครับนะแล้วพวกของโอเว่นเนี่ยนะครับนะก็อาจจะตามมาช่วยนั่นเองนะครับนะเอาล่ะโอเคนะครับนะเรากลับไปที่ฉากเราไปที่ฉากต่อไปกันเลยและฉากต่อไปเนี่ยนะครับนะเราจะได้เห็นไดโนเสาร์หนึ่งตัวจาก Jurassic Park 1นะครับที่หายหน้าหายตาไปหลายปีหลายปีเลยนะครับหายหน้าหายตาไปหลายปีหลายภาคนะแล้วสุดท้ายมันก็ได้กลับมาสักทีหนึ่งนะครับนะนั่นก็คือไดโลโฟซอรัสนั่นเองนะครับนะซึ่งไดโลโฟซอรัสนั่นเองนะครับนะนี่มาคำรามโชว์แผงคอให้เห็นกันตรงๆไปเลยนั่นเองนะครับนะเอาละครับนะตอนนี้มันก็ได้กลับมาแล้วนะครับนะซึ่งยังไม่ซึ่งก็ไม่แน่นะครับบางทีนะครับไอตัวนี้นะครับอาจจะเป็นไดโลโฟซอรัสตัวเดียวกับตัวที่ฆ่าเนตลี่เมื่อหลายปีก่อนก็เป็นได้นั่นเองนะครับนะคืออาจจะเป็นตัวเดียวกับตัวที่ฆ่าเนตลี่ก็ได้ไงเพราะว่าไอตัวนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่เกาะนูบ้าเหมือนกับเอสเหมือนกับเร็กซี่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ไดโลโฟซอรัสตัวที่ฆ่าเนตลี่นะครับนะก็อาจจะเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ถูกช่วยเอาไว้นะครับนะแล้วมันก็เพิ่งจะมาโผล่ในภาคนี้นั่นเองนะครับนะซึ่งตอนนี้มันก็ได้กลับมาแล้วนะครับนะก็ถือว่าเป็นความยินดีด้วยนั่นเองนะครับนะเอาโอเคครับนะเรามาที่จุดต่อไปกันเลยนะครับนะ จุดต่อไปนะครับเราจะเห็นว่าตัวละครทุกตัวเนี่ยครับกำลังยืนเหวอมองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะแล้วจุดนี้ก็คือจุดนี้ครับเราจะได้เห็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ขนาดยักษ์หนึ่งตัวนะครับกำลังเดินมาทางนี้นั่นเองนะครับนะซึ่งผมเดาว่าดูจากรูปทรงและขนาดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเจเกโนโตซอรัสนะครับอะโลซอรัสไม่น่าใช่นะเพราะว่าอะโลซอรัสเนี่ยตัวไม่น่าสูงเท่าต้นไม้แบบนั้นนะ ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นเจเกโนนะครับนะและการที่มันโผล่ออกมาแบบมาโผล่ออกมาในก่อนที่ตัวอย่างจะจบแบบนี้นะครับนะ ผมเดาได้ว่า สงสัยที่ผมเดาได้ว่าน่าจะเป็นตัวร้ายมันน่าจะมาเป็นตัวร้ายตามที่ผู้กำกับออกมายืนยันไว้จริงๆนะครับนะก่อนหน้านี้นะครับเคยมีคนมาคอมเมนต์บอกใน Facebook นะครับว่าเจเกโนโตซอรัสเนี่ยผู้กำกับยืนยันแล้วนะครับว่ามาเป็นตัวร้ายแน่ๆนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะผมเดาว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ประเด็นนี้ก็คงจะต้องเคลียร์ได้สักทีหนึ่งนะครับนะว่าไอ้เจเกโนโตซอรัสเนี่ยนะครับนะจะต้องมาเป็นวายร้ายใน Jurassic World 3 แน่ๆนะครับนะส่วนสไปโนเนี่ยผมเดาว่าน่าจะตายไปจริงๆแล้วล่ะนะครับนะถึงจะโผล่เนี่ยก็คงจะอีกยาวนะครับนะเอาล่ะโอเคนะครับนะซึ่งถ้าเกิดว่าเจเกโนโตซอรัสมาเป็นตัวร้ายแบบนี้นะครับนะผมว่าพอจะเดาเนื้อเรื่องอะไรพอออกแล้วล่ะผมเดาว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าคือถ้าเจเกโนโตซอรัสมาเป็นตัวร้ายเนี่ยผมเดาว่าเราต้องได้เห็น เร็กซี่ต่อสู้กับเจเกโนโตซอรัสมากกว่า1ฉากแน่นอนแน่นอนครับนะซึ่งฉากแรกนะครับคือฉากที่เราเห็นในตัวอย่างที่แล้วเลยนะครับนะก็คือฉากที่ T-Rex กับเจเกโนเนี่ยนะครับนะในยุคอดีตนั่นเองนะครับนะแต่ว่าและตอนนั้นเนี่ย T-Rex แพ้ถูกไหมและคราวนี้และรอบ2นี่นะครับนะผมเดาว่าพวกมัน2ตัวนี่นะครับนะน่าจะได้มาสู้กันในตอนจบของเรื่องนะครับนะและไม่แน่และคราวนี้นะครับผมเดาว่าอาจจะมีการกลับและคราวนี้ผมว่า T-Rex อาจจะเป็นฝ่ายชนะครับนะเพราะว่าคืออย่างที่เห็นบ่อยไงคือหนังมันทำบ่อยถูกป่ะไอ้ที่ว่าเฮ้ยเอาตัวร้ายเนี่ยไปสู้กับเนี่ยเอาไม่ใช่เอาพระเอกหรือนางเอกเนี่ยไปสู้กับตัวร้ายถูกไหมแล้วพอตัวแล้วตอนแรกเนี่ยคือพระเอกนางเอกเนี่ยมันจะต้องแพ้ไปก่อนรอบนึงเว้ยแล้วพอตอนหลังเนี่ยพอกลับมาสู้ใหม่แล้วพอตอนหลังเนี่ยพอกลับมาสู้ใหม่ใช่ป่ะตัวร้ายเนี่ยมันจะต้องถูก nerf ให้อ่อนลงหรือว่า พระเอกนางเอกเนี่ยไปถูก up ให้มาเก่งขึ้นแล้วก็มาสู้ใหม่แล้วก็มาชนะอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเดาว่าไอเนี่ยมันก็อาจจะทำมาแบบเดียวกันเลยง่ายๆตอนแรกนะ T-Rex แพ้ไปก่อนครับแล้วพอมาตอนหลังเนี่ยพอ T-Rex มาสู้กับเจเกโนถูกปะคราวเนี้ย T-Rex ชนะครับเจเกโนถูก nerf ให้อ่อนลง <laughs> หรือเปล่าอันนี้ผมเดานะเอาละครับอันนี้ผมเดาขึ้นมานะแต่ผมเชื่อว่าก็มีโอกาสจะเป็นไปได้นะครับนะเอาล่ะโอเคนะครับนะซึ่งฉากนี้ผมขอไม่เอาภาพเร็กซี่มาแล้วกันนะเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยนะภาพมันไม่ค่อยมีจุดที่น่าสนใจหรือแตกต่างไปจากตัวอย่างที่แล้วมากอะเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่เอามาแล้วกันนะเพราะและอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าโหตัวอย่างนี้ทำไมเร็กซี่บทมันน้อยจังวะ คือเร็กซี่มันโผล่มาแค่ฉากเดียวมันโผล่มาแค่ฉาก2ฉากเองอะมันโผล่มา คือมันโผล่มาแค่ประมาณ 1-2 ฉากเองนะเท่าที่ผมดูอะ มันโผล่มาไม่บอกว่าไม่มันโผล่มาน้อยมากอะนะเพราะว่าในตัวอย่างเนี้ยบทน้อยมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ คลิปนี้ขอไม่เอาภาพเล็กซี่มาลงแล้วกันนะเอาล่ะโอเคนะครับนะทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดานะครับนะ และอาจจะลงลึกไม่ละเอียดมากนะครับนะเพราะว่าคลิปนี้คือผมรีบทำด้วยไงเพราะมันด่วนจริงๆนะครับนะและอีกอย่างหนึ่งคือคลิปเนี่ยมันไม่มีบรรยายไทยให้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างบรรยายไทยมันน่าจะมาพรุ่งนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากดูแบบว่าวิเคราะห์กันแบบเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวรอช่องอื่นดู เดี๋ยวรอช่อง YouTube อื่นเขาวิเคราะห์กันดูก็ได้นะครับนะแต่ว่ามาฟังในช่องผมก่อนไงถือว่ามาฟังแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มกันไปก่อนกันแล้วกันนะครับนะเอาละโอเคนะครับนะเท่าที่ผมพอ เท่าที่เรื่องที่ผมจะมาพูดก็มีเพียงเท่านี้นะเอาละโอเคนะครับนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับนะโอเค